สมบัติของสารนะครับ บทที่เราจะเรียนกันนะ หัวข้อแรกครับ สารและการจำแนกสารก่อน นะครับ คำแรกที่ควรรู้จักก่อนนะครับในเรื่องของสารเนี่ยก็คือคำว่าสสารนั่นเอง สสารจำเป็นต้องมี3สิ่งครับถึงจะเรียกว่าสสารคือ 1 มีมวล นะครับ 2 ต้องการที่อยู่ และ 3 สัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสนั่นเองนะครับนะ ถ้ามีครบ3สิ่งนี้นะครับเราจะเรียกสิ่งนั้นว่าสสารทันทีนะครับปัญหาเด็กหลายคนมีปัญหาคำพูดนี้นะครับคำว่าต้องการที่อยู่ ต้องการที่อยู่เนี่ยอะไรคือต้องการที่อยู่นะครับครูยกสถานการณ์ให้ลูกนึกภาพง่ายๆเช่น ครูเนี่ย มีถังน้ำอยู่1ถัง นะครับลองมีถังน้ำอยู่1ถังแบบนี้ใส่น้ำไว้เต็มถังเลย จากนั้นเนี่ยเราเอาขันก็ได้ลูกคว่ำไว้อย่างนี้ แปลว่าภายในขันของเราอ่ะลูกมันมีอะไรอยู่มันมีอากาศอยู่ เมื่อลูกเอาขันเนี่ย นะครับกดลงไปบริเวณน้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นในลักษณะนี้ครับ ก็คือว่าไอ้ตรงอากาศเนี่ยลูกเนื่องจากอากาศที่เขาอยู่ในขันเนี่ยเขาก็ต้องการที่อยู่เขาก็เลยไปดันนะครับนะไม่ให้น้ำเนี่ย เข้าไปอยู่ในที่ของเขาได้ปริมาณน้ำก็เลย ขยายออกไปทางข้างๆเห็นไหมรอบๆทำให้น้ำสูงขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือการยืนยันว่าเขาต้องการที่อยู่นะครับนะถ้ามีครบ3อันนี้เมื่อไหร่เราเรียกว่าสสารนะครับ ถัดมามาดูคำว่าสาร สารคืออะไร สารคือสสารนั่นเองแต่เป็นต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่ว่า เรารู้ส่วนประกอบของมันแล้วลูกเรารู้หมดแล้ว นะครับเรารู้ว่ามันมีลักษณะเฉพาะตัวเป็นยังไง มีค่าเป็นยังไงและก็มีคนตั้งชื่อมันเรียบร้อยแล้ว เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าสารทันที <coughs> ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่นปากกา นะครับนะปากกาหนึ่งแท่งนี้แหละ วาดง่ายๆนี่แหละนะครับ ตอนแรกเนี่ยที่ครูอาร์มขุดไปครูไปพบสิ่งนี้เนี่ยครูไม่รู้จักลูกว่ามันคืออะไร ครูก็เลยยังตั้งสิ่งนี้ว่าสสารอยู่เพราะครูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมันทำมาจากอะไรวัสดุชนิดนี้ เกิดมาไม่เคยเห็น แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยครูเนี่ยเอาข้อมูลเนี่ยไปค้นคว้า ไปค้นคว้านะครับหรือไปหาข้อมูลพบว่า มีคนตั้งชื่อมันแล้วว่าปากกา ครูก็จะเปลี่ยนจากคำว่าสสารตรงนี้ลูกมันกลายเป็นสารแทนที่มีชื่อว่าปากกา หรือไม่งั้นเนี่ยถ้าครูไปค้นคว้าแล้วปรากฏว่าไม่มีใครตั้งชื่อเลย ครูก็เลยไปทดสอบด้วยความสามารถทั้งความเป็นกรดนะครับตรวจค่า pH มันว่าเป็นกรดเป็นเบสตรวจความร้อน ตรวจอื่นๆค่าเฉพาะตัวต่างๆของมันจนครูรู้รายละเอียดเป๊ะๆแล้วครูไปเช็คดูว่าบนโลกนี้ มีค่าเฉพาะตัวตัวนี้ไหมนะครับถ้าไม่มีแปลว่าสิ่งนั้นคือสารใหม่ของโลกสสารใหม่ของโลกครูสามารถเป็นคนตั้งชื่อได้นะครับยกตัวอย่างเช่นไอ้ปากกาเนี่ยสมมุติถ้ามันไม่มีคนเจอเลยสักคนเนี่ยครูจะตั้งสิ่งนี้ว่าดินสอ ก็ไม่ได้ผิดก็ครูคนเจอล่ะครูจะตั้งอะไรก็ได้ นึกออกไหมนั่นเองนะครับนี่คือข้อแตกต่างระหว่างสารกับสสารนะครับมันคือตัวเดียวกันนะครับต่างกันตรงที่ว่าสารเนี่ยเรารู้ส่วนประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เรารู้ส่วนประกอบรู้ค่าเฉพาะนะครับนะพวกอะไรอะความหนาแน่นจุดเดือดจุดหลอมเหลวอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะมีค่าเฉพาะตัวของสารแต่ละชนิดไปนะครับเมื่อเราได้ข้อมูลตรงนั้นครบปุ๊บเราก็จะรู้ทันทีว่าสิ่งนี้เนี่ยเราสามารถเรียกได้ว่า สารนั่นเอง นะ ถัดไปครับ คำถัดไปคำว่าพลังงานครับ พลังงานคืออะไรพลังงานคือคำที่อยู่นอกเหนือนิยามของสสาร หมายความว่าถ้ามันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปใน3สิ่งนี้ลูก เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าพลังงานทันทีนะครับขาดปุ๊บเรียกพลังงานทันที ยกตัวอย่างเช่นมาดูให้มันเข้าใจหน่อยนึงว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับ โต๊ะเนี่ยมีมวลนะครับนะมีปริมาตรสัมผัสได้แปลว่าครบ3อันนี้เราสามารถมองเป็นสสารนะครับนะ ข้อนี้ครูให้แยกเฉพาะว่ามันเป็นสสารหรือเป็นพลังงานนะครับนะ แต่จริงๆโต๊ะเนี่ยมันไม่ใช่เราอาจจะบอกว่ามันเป็นสารก็ได้นะลูกเพราะเรารู้อยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ครูแค่อยากให้ลูกเข้าใจว่าสสารกับพลังงานมันต่างกันยังไงนะครับแสงแดดครับแสงแดดไม่มีมวลครับชั่งน้ำหนักไม่ได้ลูกไม่มีปริมาตรครับก็คือปริมาตรเนี่ยก็คือต้องการที่อยู่นั่นเองลูก คำนี้คำว่าต้องการที่อยู่เนี่ยมันมีอีกชื่อหนึ่งบางที่เขาเรียกว่าปริมาตร ปริมาตรก็คือตัว V นะครับนะ สัมผัสได้ไหมสัมผัสได้แปลว่าแสงเป็นพลังงาน นะครับอ้าวเมื่อกี้เผื่อใครจด <laughs> อากาศครับ อากาศมีมวลไหมจริงๆ อากาศมีมวลนะ เพราะอากาศเป็นเกิดจากอะไรอ่ะเกิดจากธาตุนะครับนะ ซึ่งธาตุเนี่ยมีมวลแต่มีมวลน้อยมากๆนะครับนะ ต้องการมีปริมาตรไหมต้องมีปริมาตรครับ สัมผัสได้ไหมสัมผัสได้ เช่นเนี่ยมือลูกสัมผัสอยู่ตอนเนี้ย ถ้าลูกเอามือสะบัดสะบัดตอนนี้คือลูกสัมผัสอากาศอยู่แต่ลูกแค่ไม่รู้สึกเอง เพราะมันเบามากๆนะครับ แปลว่าอากาศเป็นสสารนะครับ ต้นมะม่วงมีมวลครับ มีปริมาตรสัมผัสได้ แปลว่าต้นมะม่วงก็เป็นสสารครับ เสียงเพลงครับ เสียงเพลงไม่มีมวลครับ ไม่มีปริมาตรครับ มีแต่สัมผัสได้นะครับ ได้ด้วยหู แปลว่ามันเป็นพลังงาน กระแสไฟฟ้าครับ ไม่มีมวลครับ ไม่มีปริมาตรครับ สัมผัสได้ครับ นะ เดี๋ยว <coughs> สัมผัสได้ไหม ถ้าลูกไปโดนมันอะลูกสัมผัสได้ แต่ถ้าปกติลูกสัมผัสไม่ได้นะ ถ้าโดยปกตินะ โดยปกติเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่สัมผัสได้โดยตรงอะนะครับนะ แปลว่ามันก็เป็นพลังงานเหมือนกัน นะครับ น้ำบริสุทธิ์ครับ มีมวล มีปริมาตรสัมผัสได้ แปลว่าน้ำบริสุทธิ์ก็เป็น สสารนั่นเองนะครับ หัวข้อแรกเราสนใจแค่นี้พอว่า แยกความต่างแยกส่วนต่างให้ออกนะ ระหว่างสสารกับพลังงานคืออะไรนะครับ นะ